ลิเวอร์พูลคู่3แต้ม สวัสดีแล้วกันนะครับพบกับนักเตะ .com อีกแล้ววันนี้พาไปวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันนะครับก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับก็ลิเวอร์พูลนี่อยู่อันดับ12นะครับส่วนพาเลซนี่อยู่อันดับ14ของตารางนะครับลิเวอร์พูลนี่ก็ถ้าชนะเกมนี้ก็จะขึ้นไปแซงอันดับ1เป็นอันดับ1ชั่วคราวแล้วกันนะครับต้องบอกว่าทางด้านความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะครับต้องบอกว่าคะแนนไม่ได้ห่างจากโซนตกชั้นสักเท่าไหร่เลยนะครับอยู่อันดับ14แต่ว่าแต้มห่างจากโซนตกชั้นนิดเดียวนะครับผมก็ล่าสุดก็เปิดบ้านไปแพ้บอร์นมัธซะงั้นเลยนะฮะ ก็บอกไม่ชนะใครในลีกมา4เกมติดต่อกันแล้วนะฮะแล้วก็ แพ้ไปถึง3นะครับผม ชัยชนะนัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซนี่ต้องไปต้นเดือนที่แล้วเลยนะครับต้นเดือนที่ผ่านมานู่นเลยนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับและยิ่งไม่มีทางด้านของดูกุเล่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับที่บาดเจ็บยาวทำให้เกมรับในยวบแถมเกมรุกก็ยิงได้ค่อนข้างน้อยนะครับเฉลี่ยและตกนัดและไม่ถึงประตูเลยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่นะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของคริสตัลพาเลซนะครับก็เป็นทางด้านของแซมจอห์นสโตนนะครับ คลายนะครับ แฮนเดอร์เซนมาเกคีคิริชาร์ดนะครับเลอมาวิลฮิลช์นะครับแล้วก็เจฟฟี่ชลูปโอลิสจอแดนอายูแล้วก็เอดูอาร์นะครับผมส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนี่ต้องบอกว่าฟอร์มดีวันดีคืนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่อันดับ2ของตารางอย่างที่บอกนะครับก็ล่าสุดไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา0-2นะครับผมก็เก็บได้11คะแนนจาก5เกมถือว่าฟอร์มค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ทีมแบบไม่แพ้ในลีกมา8เกมติดต่อกันแล้วนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงแต่ผมมองว่ายังไงก็ สบายนะครับฟอร์มก็สุดยอดนะครับทางด้านแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ น่าจะต้องรอเช็คความฟิตแต่ว่าทางด้านของวัตารุเอนโดนะครับก็โชว์ฟอร์มกำลังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมฮะลงมาแทนเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้รับโอกาสในเกมนี้ต่อแล้วกันนะครับมาดูผู้เล่นนะครับเราจะลงสนามของลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของเคเลเฮอร์นะครับผมแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโคนาเต้ฟานไดนะครับสมิคาสวัตารุเอนโดนะครับกราเวนสเบิร์กนะครับแล้วก็ซาบัสไลซาร่าดิอาร์แล้วก็ดาวินนุนเยสนะครับผม ความน่าจะเป็นของเกมนี้โอ้โหไม่มีอะไรนอกจากลิเวอร์พูลโขกใส่อย่างเดียวนะครับแม้ฤดูกาลที่แล้วนี่จะเสมอกันทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ว่า ฤดูกาลนี้คริสตัลพาเลซก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีถือว่าแย่เลยด้วยซ้ำแล้วก็ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเข้าฝักเพราะฉะนั้น น่าจะสบายๆไปนะครับชนะไปขาดลอยแน่นอนนะครับผมนี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ